ตำรวจขอเวลาเจวันคดีทำร้ายนักศึกษาขณะชุมนุมในมรามคำแหงคืบหน้าแน่นอนเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยรวมกลุ่มเดินทางจากสำนักงานอธิการบาดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงมายังสอนอหัวหมากเพื่อติดตามความคืบหน้ากรณีเกิดเหตุทำร้ายร่างกายในขณะชุมนุมภายในพื้นที่มหาวิทยาลายัยโดยเมื่อมาถึงคนตำรวจเอกเลิศศักดิ์เขียมทรัพ์ ผู้กำกับการสอนอหัวมากได้ลงมาพูดคุยกับกลุ่มนักศึกษาโดยชีย้แจงความคืบหน้าในวันนี้ว่าเบื้องต้นได้สอบพยานฝั่งผู้ที่ได้รับบาดเจ็บไปแล้ว4ี่ปากส่วนประเด็นเรื่องกล้องวงจรปิดทางสอนอหัวมากได้ประสานขอข้อมูลไปยังมหาวิทยาลัยรามคำแหงจริงแต่เพิ่งจะดำเนินการทำเรื่องขอไปวันนี้ซึ่งขณะนี้ยังไม่ได้รับภาพจากกล้องวงจรปิดดังกล่าวทั้งนี้ถ้าหากสื่อมวลชน หรือกลุ่มนักศึกษามีภาพหรือหลักฐานก็สามารถนำมามอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อใช้ประกอบเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีได้พร้อมรับปากว่าจะให้ความเป็นธรรมและคดีจะมีความชัดเจนภายใน7วันนอกจากนี้ผู้กำกับการสอน,นอหัวมากยังได้เรียกตัวแทนของกลุ่มคือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยสคนไปพูดคุยชี้แจงถึงความคืบหน้าคดีด้วย